Land hits on opponents using the business turret เพื่อนๆจะต้องใช้ ปืน turret ที่ได้จากการปากระเป๋า Business Turret นะคะ แล้วก็ยิงศัตรูให้โดน ดูจุดที่ทรายอยู่นะ Frenzy Farm นะคะ มันจะเป็นอาคารโรงนาใหญ่มากคุยกับ NPC ที่ชื่อว่า แอนโทเนีย เขาขายกระเป๋า Business Turret เนี่ยในราคา 200 เองค่ะ เราสามารถที่จะใช้ Business Turret ได้ครั้งละ 1 อันเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสามารถถือได้พร้อมกันเนี่ย 2 อันต่อช่องค่ะ วิธีการใช้ก็เหมือนการปาของปกตินะคะ เวลาเพื่อนๆใช้ควรใช้ตรงไหน ตรงไหนก็ได้ที่จะมีศัตรูเดินมาค่ะ เวลาปาไปอาจจะปาในพุ่มก็ได้นะคะ เผื่อว่าแบบซ่อนๆอยู่แล้วก็กะว่าศัตรูเดินมาก็จะได้ถูกยิง ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองแบบพระจันทร์นะคะ เมืองใหม่เนี่ยก็สามารถถืออันนี้แล้วก็โยนไปตรงกลางอาคารได้เลยค่ะ ต้องมีคนโดนบ้างแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนที่ออกมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้โชคสักนิดนึงนะคะ บางทีเราปาดักไว้แบบเนี้ยก็ไม่มีใครมาเลยก็มีค่ะ ตอนที่ทรายทำเนี่ยทรายน่าจะไปโยนเล่นกลางดงบอทดงคนนะคะ แล้วมันก็ยิงไป ทรายคิดว่าน่าจะสามารถไปใช้การทำกับบอสที่อยู่ตามเสาวิทยุได้อะค่ะ ใน Forecast Tower อะค่ะ เสาพยากรณ์อากาศอะนะ รอที่โรงนาตั้งนานไม่มีคนมานะคะ แล้วก็อยู่จนถึงเหลือ 10 คนสุดท้ายค่ะ ปา turret ไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นเนี่ยพอปาปุ๊บมันจะไม่ยิงเลยนะคะ มันจะทำการสแกนก่อน แล้วถ้ามันเห็นศัตรูมันจะยิงให้ ทรายก็ไม่แน่ใจว่า turret ที่ปาไปเนี่ยมันโดนไหม แต่ถ้าเกิดเราตายหรือว่าน็อกนะคะ turret จะหยุดทำงานทันทีค่ะ ตัวอย่างอันนี้นะคะ ทรายถือกระเป๋า Business Turret ไป แล้วก็โยนตอนที่มีบอสเนี่ยค่ะ น่าจะนับเป็น opponents เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดให้ยิงเฉพาะ players เนี่ย มันก็จะเขียนว่า players เลย อะไรที่โจมตีเราก่อน พวกคน เอ้ย พวกบอทที่แบบมันโจมตีเราก่อน ก็จะนับเป็น opponents หมดเลยค่ะ